ครูป้อมโค้ชนางฟ้าสอนวิชาชีวิต NLP ค่ะ ถ้าทำงานจากบ้านแล้วยังงงๆอยู่ ครูป้อมมี 5 วิธีมาแนะนำค่ะ วิธีแรกนะคะคือจัดตารางเวลาตอนเช้า เวลาตื่นนอน เวลาแต่งตัว เวลาที่เริ่มทำงาน ข้อ 2 จัดสถานที่ทำงานในที่ที่แน่นอนซึ่งเอื้อกับงานของเรา เพื่อให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดในการทำงาน ข้อ 3 ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานเป็นครั้งเป็นคราว เพื่อที่จะอัปเดตนะคะ ข้อมูลว่าเขาทำงานก้าวหน้าไปถึงไหน และเราเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลของเราไปด้วย ข้อ 4 เบรกสั้นๆ เพื่อความสดชื่น เช่น แวะ พักดื่มกาแฟ ข้อ 5 ทำงานตามเวลาที่เคยทำที่ office ถ้าเรากำหนดเวลาได้ถูกต้องเนี่ย แต่ละงานเนี่ยก็จะเสร็จตามเวลาที่เราเคยทำเหมือนที่ office เรา ฉะนั้นงานทุกงานก็จะเสร็จครบถ้วน สรุปนะคะ แม้ว่าสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนไปละ เราไม่ได้ทำงานที่ทำงานละ เรามาทำงานที่บ้าน แต่ถ้าเราสร้างระบบ ที่เอื้อและสอดคล้องกับงาน จะทำให้เราเป็นคนที่ทำงานมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม ด้วยรักค่ะ ครูป้อมโค้ชนางฟ้าสอนวิชาชีวิต NLP ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ